ใจมันจำเธอไม่จางห่างกันไปไม่นานไม่นาน นอนละเมอมันทุกวันแค่ใจมันต้องการจะเจอ ฉันจึงต้องวนกลับมา หมุนมาให้เจอกับเธอ ตามแบบนี้กันจนเจอ มาจนกว่าเธอจะให้ใจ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  ก็เพราะว่าตัวฉัน แรงฉันเป็นอย่างความไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็วไปยิ่งกลับมาเร็วฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง ความไปที่แห่งก็มาที่เดิมที่เดิม ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง
ทำไมเป็นแบบนี้อะลูก ภาษาไทยได้ C เลขได้ดี ภาษาอังกฤษยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ได้ F ทรายคิดถึงอนาคตบ้างนะลูก ไม่ใช่วันๆเอาเวลาไปเล่นไปร้องเพลงกับเด็กพวกนั้นน่ะ
มันไม่เกี่ยวกับการร้องเพลงค่ะพ่อ
ถ้าขืนสอบตกภาษาอังกฤษอยู่แบบนี้ ที่ขอพ่อไปประกวดร้องเพลงงานกาชาดพ่อไม่อนุญาต ลูกก็รู้ว่าพ่อไม่ชอบให้ลูกร้องเพลง พ่อไม่อยากให้เป็นแบบแม่ ถ้าสอบภาษาอังกฤษไม่ผ่าน ไม่ต้องขึ้นประกวด
ทุกๆคนน่ะ มันก็มีปัญหากันทั้งนั้นแหละ แต่เราต้องก้าวไปข้างหน้า
ใช่
เดี๋ยวเราอ่ะจะช่วยติวสอบให้เธอเอง เราว่าท็อปภาษาอังกฤษรู้ไหม เรื่องแค่เนี้ยสบมยหดูก่อน
ก้าวไปสู่แสงทองของวันใหม่ ด้วยตัวเอง
ที่เราจะสอบครั้งเนี้ยคือ adverb หรือกริยาวิเศษในภาษาไทย เธอต้องใช้คำพวกเนี้ยให้ถูก สมมุติถ้าจะพูดคำว่า รักเธอมากเกินไป พูดว่า love you too much ถ้าจะบอกว่ารักเธอมาก ก็พูดว่า love you so much แล้วถ้าจะบอกว่ารักเธอมากมากก็พูดว่า love you very much loving you too much so much very much right now.
Loving you too much, so much, very much right now.
ง่ายขึ้นเยอะเลยอะ Loving you too much, so much, very much right now.
ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาวชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย
มันจนอยู่ so
ฉันก็ตาย
I hate to lie
ไม่อยากจะน้ำตาออกมา
หนูสอบผ่านแล้วค่ะพ่อเลยอยากมาขอเสียงดังฟังชัด ขอขึ้นร้องเพลงได้ไหม สัญญาเพื่อนไว้อยากไปตามนัดหนูไม่เคยขออะไรแค่ครั้งนี้ไงขอพ่ออย่าขัดถือเป็นรางวัลที่หนูพัชดีหนูรู้ Thank you so much
ขอบคุณครับ เจอสิ่งที่ฉันกลัว ตื่นมากับใจที่เต้นรัว โซตัวแม้ไม่มองมัว เพื่อคนที่แข็งแรงฟ้าได้แกล้งให้เจอเธอดู กะลองคบแบบเดียว ใจจะกำ
เจ้าใจดำมันก็แอบมาแอบรัก
แต่ไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมากมากมากมายแต่ดวงอยู่โซสักตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตา I hate to lie ก็แค่ไม่นานตาย ไม่ถึงตาย และวงที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่วง เยนโอเคซิก
เออ วันนี้พ่อไปประชุมกับส่วนกลางมา มีคำสั่งด่วนให้พ่อย้ายกลับกรุงเทพ
ยายกลับเมื่อไหร่อะคะ
อาทิตย์หน้า พ่อรู้ว่ามันกระทันหัน แต่ก็ดีแล้วลูกจะได้กลับไปเข้าม .สี่ ที่กรุงเทพด้วยไง
ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา
จะ ไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใดจะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
นี่ไงก็บอกแล้วว่าอยู่ตรงนี้ แกก็เถียงฉันอยู่ได้ไอคนนั้นไรเฮล
จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
แล้วคุณก็ต้องจากกับเด็กผู้หญิงคนนั้นเหรอ
น่าสงสารใช่ไหมล่ะ
แกแดด แล้วยังไงต่อ
สายก็เอ็นติดจุฬานะคุณ เขาเป็นดาวนักศาสตร์ด้วย
โอ้โห ผู้หญิงได้เป็นดาวแล้วคุณได้เป็นอะไรกับเขาบ้างไหมเนี่ย
คุณจะมาดูถูกผมนะ ผมว่าเป็นเด็กฮาร์ดเป็นนักบาสคณะ ลงสนามทุกครั้ง
คุณเล่าให้ฉันฟังต่อได้ไหม ว่าหลังจากคืนวันนั้นแล้ว เราสองคนเป็นยังไงต่อ
ได้มาเที่ยวทะเลทั้งทีไม่ชวนลูกค้าคนนั้นมาด้วยหรอสนิทกันมากไม่ใช่เหรอ
คงสนิทไม่เท่ากับสปอนเซอร์รายใหญ่หรอกมั้ง
โหอยู่นี่เองเหรอจ๊ะเนี่ย พี่เพิ่งประชุมกับบอร์ดบริหารมา แล้วพวกเขาก็ลงความเห็นกันว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนจากการเป็นสปอนเซอร์ให้คอนเสิร์ตทรายไปเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมฟุตบอลเนี่ย มันจะตรง target มากกว่านะจ๊ะ
แปลว่าจะถอนสปอนเซอร์ออกจากคอนเสิร์ตทรายเหรอคะ
พี่ช่วยพูดให้แล้วนะจ๊ะ แต่พวกบอร์ดบริหารเขายังไม่ตัดสินใจอะไรเลยอ่ะ พี่เลยคิดว่าพี่อ่ะจะจัดงานเลี้ยงด่วนคืนนี้เลย เพื่อให้ทรายอ่ะไปโชว์ให้พวกเขาเห็นว่าทรายของพี่เนี่ยเก่งแค่ไหนไงจ๊ะ
แต่วันนี้มันวันหยุดของทรายนะครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่แชมป์เนี่ยจะไปรอที่รถนะจ๊ะ
ซีก็พยายามเข้าใจทรายมาตลอดเลยนะ
แล้วทำไมครั้งนี้ถึงไม่เข้าใจอ่ะ ที่เรื่องแพมทรายยังพยายามเข้าใจได้เลย คอนเสิร์ตนี้มันเป็นความฝันของทรายนะ
อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นดังหมอกหรือควัน
จีพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงอะ
หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียน้ำตา เธอเป็นยังไงจึงอยากรู้เพราะฉันดูเธอไม่ออกยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
ตกลงฉันเรียนจบแล้ว ฉันได้เป็นนักร้อง แล้วคุณล่ะเข้ามาทำอะไร
ผมก็ชวนไอ้แมนไอ้ปุ๊มาทำงานกรุงเทพ เพราะว่าผมจะได้อยู่ใกล้ๆคุณ แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋าเราเป็นเนื้อคู่ รักจริงไหมอู้ โอ้แม่ยอดชู
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆ
อะละวา
แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอดชู
อะตะละลาแฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆ
อะละวา